ประรำพิธีนะครับ โดยช้างเชือกแรกนั้น ศิลปินแห่งชาติครับ พ่อปอฉลาดน้อย และท่านในห้างทวีชัยจันยะเอี่ยมอุดม ได้ขึ้นบนหลังช้างนะครับ ในช้างเชือกที่หนึ่ง ในขณะนี้ครับ มาถึงปั๊บนะครับช้างก็จะนั่งลงนะฮะ แล้วก็ ท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ก็จะ ลงจากหลังช้าง ส่วนใน เชือกที่สองนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับ
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันครับดังนั้นครับพี่น้อง งานช้างครั้งแรก เกียรติครับ เข้าใจกันมา โอ้สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
ขณะนี้นะครับ ท่านปอฉลาดน้อยนะครับพ่อปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติและในห้างทวีชัยจันยะเอี่ยมอุดมครับท่านเดินทางเข้ามา เป็นประธานนะครับ ในชุดที่หนึ่งก่อนนะครับและชุดที่สองจะตามมากับช้างเชือกที่สองนะครับ นั่นก็คือท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ นั่นก็จะลงจากช้างนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวช้างทั้งสองเชือกนี้นะครับจะเดินกลับไปรับบอสโจ โยมนินนะครับและคุณแม่สุภาพ นะครับเป็นชุดที่สองครับ และก็รวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ อีกสองท่านที่จะมาพร้อมกับ ขบวนที่สอง ช้างจะเดินกลับไปนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับเดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดครับ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ถ่ายทอดสดจาก อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้าน
ครับพี่น้องครับ แม่สุภาพนะครับสู่ สส เก็บสร้างนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาค่ะผู้ใหญ่บ้านยืนให้กำลังใจอยู่พี่เอ้ยมาคำเขื่อนสวัสดีค่ะ
ช้างที่เสนอทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ของ อาณาจักรของเรา ซึ่ง วันทำบุญพ่อมีช้าง ความเป็นมงคลความยิ่งใหญ่ นะครับของ ต่างๆเราก็ใช้ช้าง ใน การสวด
ภาพประวัติศาสตร์ค่ะพี่น้อง
นะครับ
สวยงาม
แล้วก็ขบวนเข้ามาประกอบพิธีเพื่อความเป็นมงคลอย่างมาก
อลังการงานสร้างอีหลี
นะครับ
มาฟังนี้ก่อน
ขณะนี้นะครับเห็นได้ว่ายูทูบเบอร์ต่างๆนะครับนักข่าวสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับไปเกาะติดตั้งแต่
ฝั่งนู้นครับ ช่างภาพถ่ายภาพอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะ
อืม
ช้างนะครับเริ่มเดินทาง
ภาพสวยภาพสวย
ด้านหน้าของ
กูก็จะทำอะไร
สำนักงานอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะบอกว่าตั้งใจครับ
ลบค่ะลบ
การ
โจหันหน้ามายิ้มรอๆเนี่ย
ทำพิธีในครั้งนี้นะครับ ตามฤกษ์ครับ9 นาทีนะครับสำหรับตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราเดินทางไปเรื่อยๆ และเราก็จะเข้าสู่พิธีบวงสรวง ต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงแล้วในประพิธีเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ประธานในพิธีได้เดินทางเข้ามา นั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้มเอาล้มออกนิดนึงครับมันบัง
ขอเรียนเชิญ
เฮ้ยคุณแม่นิดนึงมองกล้องนิดนึงนะครับ
เฮียหน่อย เฮียหน่อยจาก
เอาทุกคนมองกล้องนิดนึงนะครับมองกล้องนิดนึงครับดีครับ
บอกว่า เฮียหน่อย นะครับสุชาติ
ขอบคุณครับ
นะครับมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณสิงห์ณัฐภพชาเนตรครับ ขอเรียนเชิ ที่ด้านหน้านะฮะและเหล่าบรรดาศิลปินจากค่ายบ้านสิงห์ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เจ้าของค่ายสิงห์
เออสะออนขนคิงลุกพี่น้อง
มิวสิกครับขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ
อยู่บรรยากาศนี่ขนคิงลุกแฮง
ถึงนัทภพนะ เดินทางจากขอนแก่นถึงมหาสารคามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ภาพประวัติศาสตร์ของแท้
เรื่องคายอ้อ แล้วนะครับขณะนี้ งดงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ บนหลังช้างขณะนี้คุณแม่สุภาพ นามวงศา และ บอสโจ ยมนินทร์ครับแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แหม่เหมือนช้างรู้คิวพิธีกรอย่างเลยครับ งดงามสวยงามมากๆครับ ช้างมีชื่อด้วยนะครับช้างภูดอย นะครับ ช้างที่
นะฮะ พ่อโจของเราวันนี้ไม่รู้ว่าได้นอนหรือเปล่านะครับพ่อโจนะ ครับทุกคนรวมถึงย่าสุภาพด้วยนะครับ ที่ตามลงมาครับทุกคนก็เป็นภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ที่ลูกนะฮะมากับ คุณแม่เนาะ นะครับ ทุกคนก็ปักหลักรอนะครับ แล้วก็เดี๋ยว 10 โมงตรงนะครับ เราจะไป on air ที่นะครับคนลุกทุ่ง FM 103 นะครับ วันนี้ท่านผู้ฟังนะครับ จะได้ฟังอุ้มอิ่มแบบโอ้โห 100%นะครับ ทั่วกรุงเทพมหานคร แล้วก็สวยงามนะครับ บอสโจนะครับ เราไม่รู้ว่าบอสโจได้นอนหรือเปล่านะครับ ทุกคนวันนี้ใส่แว่นมานะครับ ย่าสุภาพก็มาในชุดสีขาวนะครับ แล้วก็มากับผ้าซิ่นนะครับ ลายแบบว่าไทยๆสวยงามมากๆเลยนะครับ คุณแม่มองกล้องนิดนึงครับ1 2 3ครับ สวยงามมากๆนะครับทุกคนอ่ะ โอ้โหทุกคนช้างแบบ ตัวใหญ่มาก แล้วก็นิ่งมากนะครับ สวยงามมาก
ขณะนี้นะครับคุณแม่สุภาพนามวงศาและบอสโจยมนินทร์นามวงศานะครับ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางเข้ามาสู่
นะครับ
พิธีบวงสรวงด้วยช้าง ภูดอยนะครับ
สู้ๆนะครับตากล้องทุกคนครับขอกำลังใจให้กับตากล้องกด 8มารัวๆหน่อย
ซึ่ง งดงาม เรียบง่าย และเป็นระเบียบ
กด8มาให้กำลังใจตากล้องหน่อยครับตอนนี้ตากล้องแบบโอ้โหเหงื่อแบบท่วม นี่นะครับทุกคน
เรียนเชิญคุณแม่สุภาพครับ ถือได้ว่าเป็น บุคคลสำคัญเป็น ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยครับ และรอขบวนในรอบที่3นะครับ ขณะนี้ ช้างทั้งสองเชือก จะไปรับนะครับ อีก4ท่านด้วยกันนะครับ จะเข้ามาสู่พิธีของเราในช่วงของพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ขอเรียนเชิญแม่เฟิร์นครับ